สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนเลขไทยจากคำอ่านของจำนวนกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆหยิบสมุดเล่มรวมแบบฝึกหัดนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าที่เด็กๆได้เขียนโจทย์ไว้แล้ว และเราจะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ จงเขียนเป็นเลขไทยนะขอให้เด็กๆเขียนเป็นเลขไทยโดยดูจากคำอ่านของจำนวนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สามสิบห้า สออามอสาม สออิบอสิบ หออาหาไม่โทห้า สามสิบห้า สามสิบห้ามีสามนำห้านะคะ เด็กๆเขียนเลขสามเลยค่ะ เว้นสองบล็อกห่างจากเท่ากับ แล้วก็เขียนเลขห้า สามสิบห้านะคะ ต่อมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง สี่สิบ สออีสีไม่เอกสี่ สออีบอสิบ สี่สิบ เว้นสองบล็อกเลยค่ะ เขียนสี่สิบสี่นำศูนย์ เขียนให้สวยนะคะ ต่อมาค่ะ ดูข้อที่สามค่ะ ยี่สิบสอง ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ สอองอสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมีสองกับสองโอเค ต่อมา สามสิบ สออามอสาม สออีบอสิบ สามสิบ สามสิบมีสามนำศูนย์โอเคค่ะ ต่อมา ข้อที่ห้าค่ะ สิบแปด สออีบอสิบ ปอแอดอแปด สิบแปด สิบแปดมีหนึ่งนำแปด ต่อมาค่ะ ข้อที่หก ยี่สิบหก ยออียีไม้เอกยี่ สออีบอสิบ หอโอกอหก ยี่สิบหก ยี่สิบหกมีสองนำหก เขียนสองนำหกเลยจ้า ต่อมาค่ะ ข้อที่เจ็ด ห้าสิบ หออาหาไม้โทห้า สออีบอสิบ ห้าสิบ ห้าสิบมีอะไรคะลูก มีห้า นำ ศูนย์ ต่อมาค่ะ ข้อที่แปด สามสิบสาม สออามอสาม สออีบอสิบ สออามอสาม สามสิบสาม มีสามกับ สามหรือสามนำสามนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่เก้า สิบหก สออีบอสิบ หอโอกอหก สิบ หก สิบหกมีอะไรกับอะไรคะ สิบหกมีหนึ่งนำ หก อ่า ต่อมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อสุดท้าย สิบเก้า สออีบอสิบ กอเอาเกาไม้โทเก้า สิบ เก้า สิบเก้ามีอะไรคะ สิบเก้ามีหนึ่งนำ เก้า อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบข้อ หลังจากเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ ครูยุ้ยอยากให้เด็กๆนะคะ อ่านทีละข้อเลยทบทวนนะคะ สามสิบห้ามีสามนำห้า สี่สิบมีสี่นำศูนย์ ยี่สิบสองมีสองนำสอง สามสิบมีสามนำศูนย์ สิบ แปดมีหนึ่งกับแปด ยี่สิบหกมีสองนำหก ห้าสิบมีห้ากับศูนย์ สามสิบสามมีสามกับสาม สิบ หกมีหนึ่งนำหก สิบ เก้ามีหนึ่งกับเก้าหรือหนึ่งนำเก้านั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทบทวนด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ